ใครว่าหาดคลองพร้าวเข้ายาก วันนี้บีจะพาเดินลงหาดทางลับ บอกเลยว่าน้ำใสมาก แถมได้พาแม่มาฟินด้วย ไปดูกันเลย ปักหมุดมาที่ซอยบูรกูลกันเลยนะคะ หน้าปากซอยจะเจอบ้านคลองเกาะบังกะโลของเราเอง ใครหาที่พักใกล้หาดแนะนำที่นี่เลยนะ ขับรถเข้ามา ห้าสิบ เมตร จอดรถตรงนี้แล้วเดินต่อได้เลยค่ะ ทางเดินร่มรื่นมาก ผ่านบูรกูลสวยๆ แล้วข้ามสะพานไป จังหวะนี้ต้องประคองคุณแม่หน่อยนะคะ ไปด้วยกันฟินๆเลยค่ะ พ้นป่าโกงกางมาก็จะเจอทะเลแล้ว เรามาโผล่ตรงร้านลินบังกะโลนะคะ ร้านสะอาดมาก บริการดีมาก ถึงคนจะเยอะเพราะหน้าไฮจนเตียงเต็ม แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เรายกเก้าอี้มากางเองเลย ชิลเหมือนกัน สั่งน้ำเย็นๆมาจิบนั่งคุยกับคุณแม่ แล้วก็ลงไปสำรวจโลกใต้น้ำกันสักหน่อย ขึ้นมานอนอ่านหนังสืออาบแดดต่อ บอกเลยว่านี่คือวันหยุดที่แท้จริง ชาร์จพลังเต็มที่แล้ว จ่ายเงินกลับบ้านได้ ใครอยากตามรอยมาทางซอยบุรกูลได้เลยนะคะ สนุกแน่นอน
มือปิดกล้อง ถึงไหม แขนสั้น